สวัสดีเพื่อนชาว Facebook และ Socialcam นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในสวนนะครับ อืม นะครับ ก็กำลังนั่ง พักเก็บเงาะนะครับ อันนี้จะเอากลับไปฝากนะครับ ก็ ใครอยากกินก็แวะมาเอาเองนะครับ ตอนนี้ครับก็กำลังนั่ง รดน้ำทุเรียนด้วยนะครับ นี่ต้นทุเรียนมีลูกด้วย เห็นเปล่า เนี่ยไกลๆนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ ยุงก็เยอะนะครับ ขาลายหมดแล้วสิ ขาลายหมดเลยนะครับ เนี่ยยุงกัด ครับก็เดี๋ยว มาทักทายนะครับ ขอตัวมัดเงาะเป็นช่อก่อนนะครับ ส่วนทางนู้นนะมีป่าป๊อปนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ ผมเนี่ยเห็นไหมครับ ทักทายหน่อยสิป๊อป <laughs> ป่าป๊อปนี่เป็นคนนามสกุลเหมือนกันนะครับผม ก็ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวยังไงไปขอตัวมัดเงาะก่อนแล้วกันนะครับ แล้วจะมาทักทายใหม่ครับ